สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง ไดชาร์จรถยนต์ทำงานไม่ปกตินะครับ ในกรณีที่เรา ขับรถ และใช้งานรถยนต์ ตามปกติ นะครับ และมีไฟ รูป แบตเตอรี่สีแดง โชว์ขึ้นมา ที่หน้าจอนะครับ โชว์ติดติดดับดับ นั่นก็แสดงว่า ตัวไดชาร์จรถยนต์ ทำงานไม่ปกตินะครับ เพราะ ถ้าไดชาร์จทำงานปกติ ตัวไฟ รูปแบตเตอรี่รถยนต์จะไม่โชว์ขึ้นมานะครับสำหรับ Honda Accord G6 ตัวงูเห่า จะมีรูป ไฟแบตเตอรี่รถยนต์ โชว์ขึ้นมา ที่ด้านซ้าย และ จะมี ไฟ ประตูทั้งสี่ด้าน ติดขึ้นมาด้วยนะครับ ให้เรา ทำการแก้ไข เบื้องต้น ให้เรา ปิด พวก วิทยุเครื่องเสียงต่างๆและถ้าเป็นไปได้ ให้เรา ปิดแอร์ และนำรถ เข้าอู่เพื่อแก้ไข ตัว ไดชาร์จต่อไป นะครับ ถ้ายังฝืนกลับไปเรื่อยๆ โดยที่รูปแบตเตอรี่โชว์ค้าง ก็แสดงว่า แบตเตอรี่ ใกล้จะหมดนะครับ จะทำให้ รถ วิ่ง และดับได้นะครับจะเป็นอันตราย ให้รีบ เข้าอู่ เพื่อ แก้ไขปัญหา จะได้ช่าง แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ สำหรับตัวไดชาร์จของ Honda Accord งูเห่าตัว G6 นะครับ ก็จะอยู่ ตำแหน่งนี้นะครับ เบื้องต้น ให้ลองทำการ ถอดดูตัวปลั๊ก และตัวสายไฟ ที่ ติดอยู่กับไดชาร์จนะครับว่าแน่นหรือไม่ นะครับ เพราะตัวนี้ถ้าตัวสายไฟไม่แน่น ก็อาจจะมีผล ทำให้ เมื่อพอรถ ใช้งานหรือวิ่งไป ตัวไฟแบตเตอรี่ จะมีการ กระพริบโชว์ขึ้นมาได้นะครับ สำคัญทั้งสองเส้นนะครับ ทั้งตัว เส้นกาวตัวนี้ และตัว สายไฟตัวนี้นะครับ ลองถอดขยับ หรือ เช็คดูอีกรอบนะครับ ถ้าตัวนี้แน่น แต่ตัวแบตเตอรี่ ยังโชว์อยู่ ก็แสดงว่าตัว ไดชาร์จ ไม่ทำงาน นะครับ ให้นำรถ เข้าอู่ ที่ใกล้ที่สุดนะครับ เพื่อให้ช่าง ตรวจเช็ค โดยละเอียดอีกรอบ โดยช่างจะทำการ วัด ค่าไฟของแบตเตอรี่ ว่ามีการชาร์จหรือไม่นะครับ เพื่อทำการ ซ่อม ตัวไดชาร์จนี้ในขั้นตอนถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ